เอาละฮะคุณผู้ชม ถ้าใครยังดูคลิปนี้ยังไม่กดไลค์ มาวินนั้น จะตาย เพราะน้ำยาระเบิดของผม ให้คุณผู้ชมกดใน5 วิ 5 4 3 2 1มาวินยังรอดอยู่โว้ กดแล้วใช่ไหมมาวินยังรอดอยู่โอ้โห เอาทิ้งเลย เย้ไปดูกันเลยโอเคนะครับคุณผู้ชมต่อเหมือนคลิปเดิมเราตอนนี้เรากลายเป็นหมาแล้วกับคุณบิว10 17เหมือน คุณคิงนะไปะเรา โอ้ย น้องหมา
น้องหมาหล่นน้องหมาทำไมน้องหมาบินไม่ได้น้องหมาใส่
เอ้า โอ้เกิดนานเว้ยอันนี้กูเกลียด
ก็มันเป็นน้องหมามันเดินเส้นทางไหนก็ได้
ทางนี้ ทางนี้ เฮ้ยโอ้โห reset เลยคุณผู้ชม reset เลยมันจะได้รีบเกิดไว
มันไม่ได้ช่วยเลย
รอมันเลย น้องหมาแบบมันกระโดดสูงไง
ไม่ประเด็นคือทำไมน้องหมาเอาของไว้แบบเอาไว้ตรงตูดอ่ะ
ไหนวะ
ทำไมน้องหมาเอาของไว้ตรงตูดทั้งเอามังกรไว้ตรงตูด
อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยอ๋อไปได้คนไปไม่ได้ แมปอันนี้ก็กวนตีนมาต่อเหมือนคลิป ตอนนั้นเลยมา
เดด็อกแบบเดด็อก
เอ๊ะ เอ๊ะกูต้องไปนั่งตัดต่ออีก กูมีผู้ช่วยอยู่มาช่วยตัดต่อช่วยกู
ใครวะ
พวกคุณไงแบบ จะสอนเว้ย มา
ยังไง
มังกรมัน รักษาแบบมันชอบน้องหมาขนาดนี้เลยเหรอวะ เนี่ย
ฉันเอาไม่ใครสั่งใครสอนให้เกเอาน้องไปไว้ตรงดาก
เดี๋ยวมันเป็นน้องไหมเนี่ยทางไหนก็ได้
ทางนี้ก็ได้ใช่
อย่าโดนลาวาก็พอ
อุ้ยเชี่ย
<laughs> บอกแล้วน้องหมาแบบคนนั้น <laughs> กระโดดออฟบี้ไก่
ไม่ได้กระโดดออกไก่เอา
โอ้ยเว้ยเว้ย
อยากตายเดียว
เว้ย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 
ฉันจะบอกอะไรให้นะว่าตอนนั้นที่ฉันมาเล่นอ่ะ
เว้ย
ตอนนั้นคือท้องฟ้ามันปั่นป่วนมากคือด้วยความที่แบบมันจะเห็นของใครของมันใช่ไหม
อุ้ยคุณผู้ชมสปินไล่ลาวมาอีกแล้ว
ไหนอะโอ้
มาหมุนต่อหมุนต่อ
จะบอกให้ว่าตอนนั้นที่ฉันมาเล่นท้องฟ้ามันปั่นป่วนมากคือแบบฉันชนะใช่ไหมพอฉันชนะแล้วฉันแบบปั่นป่วนนะปั่นป่วนยังไงรู้ไหม
ทำไมวะ โอ๊ยอันนี้อะไรเนี่ย
ฉันปั่นป่วนโดยการเขาเรียกว่าไงอะ
อ๋อ
ฉันปั่นมันป่วนโดยการที่แบบ
โอ้โห
คือมันจะเห็นท้องฟ้าของใคร
แกล้งน้องหมาอีกแล้วอ่ะ หมาวันน้องหมาชื่อวันน่ะ แกล้งน้องหมาชื่อวันน่ะ นิสัยไม่ดี
ตอนแรกน้องหมาตัวนี้ก็ชื่อวันเหมือนกันแต่น้องหมาตัวนี้รหัสยีน
อุ้ย อุ้ย ไปได้ด้วย เอ้ยน้องหมารอกันด้วย ไม่รอกันเดี๋ยว
ผมเป็นน้องหมาสมุทร ผมมีน้องหมา
โอ๊ย เฮ้ยทำไมแขนคุณมันเป็นอย่างนั้นวะ
แขนเธอก็เหมือนกันนั่นแหละ
นะ ตอนนี้กู ตอนนั้นกูเกลียดน้องหมาใน Roblox น้องหมาในชีวิตจริงกูชอบกว่าอีก ที่อัดคลิปอย่าหายแล้วเว้ย
บุมมา
<laughs> เฮ้ย น้องหมาแกล้งน้องหมา อะไรเนี่ยยูทีมยูอะไรเนี่ยเลเวลทีมแม่มึง อย่าแกล้งน้องหมาดิเดี๋ยวน้องหมาตบบังเต้เลย เฮ้ย เดี๋ยวคุณก็ตกเองซะหรอก
ตก ไม่ตกครับผมไม่ตก ก็คุณแกล้งผมคุณเหยียบหัวผม
เฮ้ยน้องหมาสุดน้องหมาน่าสงสารมากตัวนี้ น้องกูเห็นน้องหมาในชีวิตจริงกูชอบกว่าอีกพอในตัวละครใน Roblox เนี่ยกูเกลียดเลยใช่ไหมน้องหมา น้องหมายิ้มยิ้มแต่กูอีกเหมือนน้องหมาชอบกูมั้ง เอา กูเกลียด map นี้ว่ะ map นี้มันเกิดเร็วไงมันเกิดช้าไงมันไม่ได้เกิด เร็ว
บุ๋มมาไอ้เจ้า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 บุ๋มมา
เฮ้ย
ดูนี่ดูเทคนิคโกงนะดูเทคนิคโกง
เอ้า คุณดันหาที่แตกอะไร เสียงหัวเราะอย่างชั่วร้าย
ฉันรอแกเกิดแล้วแกดูที่โกงฉันนะ
กูรู้อยู่เว้ยกูเคยเล่นแล้วเนี่ย เอ้ากูตก
อะบุ๋มมา
กูเคยเล่นแล้วโอ้ไม่กูไม่ยังไม่เคยเล่นแต่กูรู้ เนี่ยพอเป็นแล้วก็
เพราะน้องหมาโตยาวนั่นเอง
อ้อยแล้วก็กระโดดสูงอีก
ไม่คือสงสัยว่าทำไมต้องทำจุด save ให้มันยาวแบบยาวโคตร
มันอาจจะเป็นดิสก็ปิดปิดเฮ้ย กูเลยชอบอุ๊บอุ๊บจังเลย แล้วเศษแต่ละเศษก็ได้
คือสีมันแบบกระจายไปคนละทิศคนละทาง
อุ๊ฟอุ๊ฟ ทำไมมันต้องอุ๊ฟอุ๊ฟด้วยวะ
อุ๊บมันอุ๊บปกติไม่ได้ไง
ถ้า แบบ เอาน้องหมามันต้องอันนั้นไม่ใช่เหรอโอ้โอ้ เดี๋ยวกูเปลี่ยนเอ้ยมันมีทริคน้องหมาขึ้นน้องหมาได้ เฮ้ยแล้วมันก็ยากตัวเนี่ย อันนี้ทางยาวอันนี้ปลอดภัยอยู่ พอเลย
อาผมมา อาจจะมันยัง
เฮ้ยรอกันด้วย
ผมมา
เอ้ยมันโอ้มันกระโดดถึงไหมเนี่ย
ไม่ถึงใครจะไปถึง
ถ้าคนมันกระโดดได้นี่กูชอบเลย
อาผมมาอาจจะ
เย้
ผมมา
เอ้ยเดี๋ยวเบรกก่อน <laughs> เอาใหม่เอาให้มันตรงๆ เอาให้มันตรงๆ เอาให้มันตรงๆเฮ้ยรอกันด้วยเดี๋ยวรอให้มันตรงๆ
กูยังไม่อยากไปเลย
เอา
อาบุมมา
ทำหมามันไม่ใช่อุ๊บไม่ใช่เหรอมันต้องเจ็บแบบเอ็กเอ็กไม่ใช่เหรอ
ก็เสียงเราบอกมันทำให้แบบเวลาตายแล้วมันโดนดังอุ๊บ
Roblox อะไรมันชื่ออุ๊ฟวะ
อุ๊บ
อ๋ออุ๊บตาย
อุ้ยมีคนใส่ลูกโป่งตรงตูดเหมือนแก
เฮ้ยเพื่อนมึงจะดันหาที่แตกอะไรเนี่ย เป็นบ้า
ความลิขิตบันดาลเชื้อพา
อ๋อทางไหนเนี่ย
ทางนี้
อ๋อมันก็กระโดดแบบนี้ข้ามมันก็ได้เลยนี่หว่าเออฉลาดนะกู
บุ๋มมา
เนี่ย
บุ๋มมา
แค่นี้ก็จบปะ
ประเด็นคืออันนี้จะผ่านยังไง
อันนี้เหรอ
อะชะผ่านแล้ว
ไอเชีย ไอเชียง่ายๆโอ้น้องหมาตัวเดิม
อะบุ๋มมา
ก็ กระโดดไปด้วย
บุ๋มมาบุ๋มมาเฮ้ยแกเอามาแล้วอย่ามาหาฉันน่ะหมาฉันต้องเริ่มใหม่วันเท่เลย
กูบอกแล้วน้องหมาโชว์
ไอ้หมาเวน
น้องหมาโชว์ไงน้องหมาโชว์ อ่ะ Nope. เว้ยเชี่ย
พูดด้วยคำเดียวเลยว่า หมาเวน
เฮ้ยหมาในตัวนี้มันก็มีแบบเหมือนใน Roblox ด้วยนะผมเคยเห็นอยู่ เอาแล้วมันจะโดนทำแปะอะไรเนี่ย ดูดิ
เอาไอ้เพื่อน
ผมเคย
ด้านที่ยัง ด้านทำไม
Nope.
ไอ้เพื่อนบ้า
ไอ้เพื่อน มึงอย่านะ มา
มันเชี่ยทางเนี้ย
ต่อ เฮ้ย อุ้ยเชี่ยโคตรง่ายเลยนะ
อยากอุบสองอันคืออะไร
Nope. อุ้ย อุ๊บ แตกไปสอง
อุบฟ้าลาว
ว้าวง่ายๆโอ้ยจบแล้วเหรอ อุ้ยมีของให้เล่นเยอะเลย มี achievement ด้วย เอามาให้หมดเลยมา ผมจะเอามาเล่น โอ้โห ของเต็ม ของเต็ม ป่วนป่วนปั่นป่วน อะไร ฮะ
โต๊ะ
เฮ้ย กูมี Robux คุณคิง ดูดิ กูมี Robux
เฮ้ย
อะไร กูไม่ได้เล่นมุก คุณบ้าวะเนี่ย โอ้ มันไม่มี speed ให้เลยเหรอ เฮ้ย ดูดิน้องหมา
ถ้ามีมันคงปั่นป่วนแบบปั่นโคตรๆแล้วแหละ
มันไม่มีน้ำยา speed หรอมัน ไม่มีน้ำยา speed นะ มีแต่พิซซ่า
ฉันบอกเลยให้นะว่า ฉันคือหมาสายพันธุ์ใหม่ เห็นไหมหมาสายพันธุ์ใหม่
อันนี้มันมีน้ำยาอันนั้นไหมเนี่ยมันน้ำยาวิ่งเร็ว
เห็นไหม ฉันเป็นหมาสายพันธุ์ใหม่ เห็นไหมฉันเป็นหมาสายพันธุ์ใหม่
โอ้โหกินแล้วหัวโล้น
เห็นไหมหมาสายพันธุ์ใหม่
มันมีอะไรบ้างเนี่ย
น้องหมาสายพันธุ์ใหม่
ไม่มีอะไรเกรียนให้เลย กูอยากตาย
น้องหมาลอยได้
มันมีอะไรให้แกล้งคนไหมเนี่ยมีแต่ถุงโลบะ
บุ๋งมา
บุงมาอะไรวะ
เห็นไหมฉันลอยได้ฉันลอยได้
ไปทัวร์ map กันนะฮะ ไปทัวร์ map กันเรา โอ้ยดูดิน้องหมามีสมองกว่าคนอีก โคตรนี่โคตรโง่เลย ดูดิน้องหมาเล่น obby ก็ได้นะเว้ย ดูน้องหมาเป็นตัวอย่าง ดูนะน้องหมาจะเป็นตัวอย่างให้ดูน้องหมาสามารถสร้าง obby กระโดดเองได้ใช่ น่ะ
เนี่ยน้องหมาตัวเรา
น่ะ
เกือบตกตาย
อ่ะจบแล้ว ดูเดี๋ยวน้องหมาจะเล่นให้ดู เนี่ยน้องหมาสร้างเองน้องหมาก็ยังเล่นได้เลย อ๋อ ไปลืมไป กูลืม
เกือบตาย
แอกนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับจบแล้วสำหรับน้องหมาสุดเกรียน
ไปต่อแมปต่อไปกันดีกว่า
ทำไมต้องต่อวะเดี๋ยวเราต้องลงคลิปแล้วก็ตัดต่ออีก ตัดต่อเสียเฮ้ยเพื่อนมาขึ้นเร็ว
อัดไว้รอไงแล้วค่อยลงทีหลัง
ไปตอนคลิปนี้จบแล้วครับบ๊ายบายวู้ฮู้
บอกเลยทางฟ้าปั่นป่วน